สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event SHADOW from ABYSSES นะครับเราก็มาทำต่อในส่วนของ part ที่ 3 เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคไม่ได้รับของครับ รับไปก่อน แม่งเล่นไป 3,640 Energy แล้ววะ ไวเหมือนกันนะเด็ก8วัน 8 วันเนี่ยนะพออยู่ โอเคเราก็ไปตกกันต่อ ตอนนี้ภารกิจที่พี่ต้องมีรู้สึกจะมีเดี๋ยวนะ ม่วง5ฟ้า6โอเค เราก็ไปตกให้ได้เท่าจำนวนที่ต้องการก่อน อ้าวเฮียได้ปูคิงแคปมาเฉยเลย โอเคก็ดี จะได้ไม่ต้องรอลุ้น งั้นต้องรอลุ้นสีแดงอีก ไป ม่วง2แล้วเอา บอกทำไมทำมากูว่านะม่วงเต็มก่อน เสีย สีฟ้าบอกว่าคงไม่ใช่ปิรันย่านะ สีฟ้ามา1ตัวแล้วเว้ย เดี๋ยวนะ แม่งสีม่วงนี่กูว่าทำไมครบง่ายกว่าตัวสีฟ้าอีกนะ อ่ะได้มา2แล้วเว้ยสีฟ้าเอาขาดอีก4เห็นตอนแรกแม่งแสงกระพริบกระพริบนี่ตกใจอยู่เหมือนกันนึกว่าแม่งสีม่วงอีกแล้ว3โอเคไป มันเดี๋ยวนะทำไมมัน เอาปลาไหลโอเค ขาดอีก3สีฟ้า เวลาทำก็ไม่ต้องทำรีบทำให้หมดนะเพราะทำให้หมดเดี๋ยวบางทีมันเราไม่พอทำ quest ไง ใช้ตามสภาพเอาใช่ไหม ขึ้นครับ โอ้ยปลาไหลไฟฟ้านี่โคตรเยอะ โอ้ปลาไหลไฟฟ้า บอกนี่กูปลาไหลกี่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยว ขาอะไรวะมันเนี่ย ไอโซนแรกนี่ตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไอโซน2นี่ตกจนจะไม่เหลืออะไรให้กูตกแล้วมั้งเนี่ย มาขาดอีก3ตัว สีฟ้า น่ะกลัวละบิลันยา ขาดกี่ตัววะเนี่ยขาดอีก3โอเค ตกกันจนกว่าจะครบอ่ะเอ้า โอ้โหโนทอแลก <coughs> อย่าปิรันย่านะเว้ยแม่งกูยิ่ง นั่นแหละปลาการ์ตูนดีมาก อีก2ตัว เฮียปิรันย่า โอ้ยสีม่วงมึงไม่ขอสัก10ตัวเลยวะ เยอะเกิน โอ้ปลาหมึก โอ้ยเฮียปิรันย่า เอ้ย ทำไมมึงปิรันย่าเยอะจังวะเดี๋ยว บอกกูเขาแค่สีฟ้า2ตัวเองนะเว้ยเฮ้ย โอ้โหแม่ง เดี๋ยวนะ กูยังขาดอีกกี่ตัววะเนี่ย2ตัวโอเค จัดไปเบ็ดบอกจะหมดอยู่แล้วชิบหาย 1 นั่นนะครบนาที วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าพี่ทำให้เฟสมันครบไว้ก่อน ใช่ก็ น่าจะไว้เท่านี้ก่อนก็เดี๋ยวพี่ก็จะทำเรื่อยๆนะเพราะว่ามันต้องรอ quest ด้วยถ้าเราสายฟรีเราเล่นวันแรกหมดเลยมันจะเล่นมาสายเติมก็ไม่ได้ต้องเผื่อวันไว้ด้วย ก็น่าจะหมดแล้ววันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Event Shadow from ABYSSES นะครับ นี่ก็เป็น part ที่ 3 แล้วนะ ส่วนไอ้นั่นที่ใครถามให้พี่ทำรีวิวมาบอเดลิกพี่ก็ทำให้แล้วนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะ บอกเลยก็โหดจริงอะมาตัวเนี้ย น่าจะบอกคริสโตเฟอร์ด้วยมั้ง ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ